วัสดีค่ะ ตอนนี้จะบ่ายโมงแล้ว มีนัดพบแพทย์บ่ายโมง บ่าย 2:20 จริงแล้วควรที่จะถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวขอเก็บภาพนี้ก่อนค่ะ นี่เป็นดอกนั่นน่ะ ดอก Big Buttercup หรือบัวบกฝรั่งยังเล็กอยู่นะคะ เจอเห็ดหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวพอหลุดจากตรงนี้ก็เดินไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ไปช้าไม่เป็นไรหรอก ปกติแล้วต้องถึงโรงพยาบาลก่อนเวลานัด 15 นาที เพราะถ้าเดินไปเหนื่อยๆ เวลาเขาวัดความดัน อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาดูอันนี้ ดอกโชคดี ต้นโชคดี ต้นนั้นนะคะ May apple แต่คงยังไม่ออกดอก May apple เนี่ยค่ะ จะออกลูกแล้วจะสุกในช่วงเดือนเม เดือนหน้าเนี่ยค่ะโอ้นั่นน่ะ นั่นแหละ ส่วนอันนี้นึกว่าดอกทับทิม อะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ซะแล้วค่ะ นึกว่าเป็นต้นอันนั้นน่ะมันเดินอ้อมไปไม่ได้ อยากไปดูว่าต้นโชคดีนั้นออกลูกยัง ต้นเดียวมีลูกลูกเดียว ใครได้กินผลสุกค่ะ เขาจะถือว่าปีนั้นจะโชคดี เยอะนะเนี่ย หมายถึง May apple นะคะ ถ้าใครได้กินผลสุกปีนั้นน่ะ จะโชคดี ต้นเดียวมีอยู่ลูกเดียวค่ะอุ้ยดอกเหลืองสวย โรงพยาบาลจะอยู่ตรงตึกนั่นนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร เดินถึง ว่าจะมาหลังจากพบแพทย์แล้วค่ะ แต่มาถึงเร็วไงคะ เลยเดินเข้ามาเก็บบรรยากาศก่อนโอ้ที่เดินเนี่ยมองหาเห็ดนะคะ ดูสิ มองหาเห็ดเซ็นทรัลพาร์ค ตาก็มองหาเห็ดไปด้วย ได้เจอ May apple นั่นก็ดีใจแล้ว โอ้โหหนุ่มหล่อ <laughs> Hi ดัลเมเชียน มองที่ขอนนั่นเห็นไหมคะ เห็นไหม Japanese knotweed หรือผักบุ้งเปรี้ยวเห็นไหมคะกำจัดเท่าไหร่ก็กำจัดไม่หมด เขากำจัดนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่กำจัดค่ะ ต้องรีบเดินออกไปแล้ว เดิน เดินดีไม่ดีหลงทาง ไม่หลงไม่หลง เดินขึ้นไปทางนี้ ถอดหน้ากาก เอาหน้ากากลงสักหน่อย ว่าไงโรบิน นกโรบิน โห เป็นสวนที่กว้างค่ะ เซ็นทรัลพาร์คน่ะ เจอตรงนี้อีกแล้ว Cherry blossom อุ้ยเหนื่อย แก่แล้วเหนื่อยค่ะ นี่ดอกโต ดอกโต เหมือนเดินในป่าเวลา อุ้ยมีเสียงเพลง มีเสียงเพลง แต่ผ่านไปแล้ว คงไม่เป็นไรเนาะ เดินออกไปแล้ว นู่นนะคะโรงพยาบาลอยู่ตรงตึกข้างหน้านั่นน่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นเห็ดเลยสักดอก ไปดู เห็นไหมคะเนี่ยจะมีสองสี นี่สีนี้ ลูกจะออกมาเป็นสีเขียวๆ ส่วนสีแบบนี้ ลูกจะออกมาเป็นสีแดง สีคล้ายๆใบเนี่ยค่ะ สวยจัง สวยนะ เหนื่อย อุ้ยหอบเลยนะเนี่ย หอบเลยค่ะ หอบ สวยจังเลย ไม่มีเห็ดไม่เจอ อุ้ยนึกในใจตอนนั่งซับเวย์มา ถ้าเดินมาแล้วเจอเห็ดถั่ว จะทำยังไงเนี่ย <laughs> เพราะส่วนมากแล้วเห็ดถั่วชอบเกิดบนสนาม รีบเดินแล้ว นะคะโรงพยาบาลอยู่ข้างหน้าน่ะที่เป็นตึกๆ นั่นก็ต้นเรดบัด ดอกมะเฟืองฝรั่ง มีรสเปรี้ยวหวานเหมือนดอกมะไฟ สีเหมือนดอกมะเฟือง แต่รสเปรี้ยวหวานเหมือนดอกมะไฟ เสียงดูสิฮะ คน ยืนอยู่บนนั้นแล้วส่งเสียงดัง ขอโทษนะคะ คนอุ้ย อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ อ้าว ไม่ใช่เดินหลงทางนะ ถ้าหลงทางแล้วแย่เลย ตำรวจขับรถวนมา คงไม่หลงแล้วค่ะ ข้ามเลย ข้ามข้ามข้าม จักรยาน อุ๊ยไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ